สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ้าปลาดุกจ้า เจ้าปลาดุก ไม่ต้องบอกก็รู้ ใครๆก็รู้ว่านี่คือปลาดุก เอ๊ะ แต่ปลาดุกสองชนิดเนี่ย แตกต่างกันยังไงนะเนี่ย เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่า นี่คือเจ้าปลาดุกอะไร ลักษณะลายเป็นแบบนี้ และนี่คือเจ้าปลาดุกอะไร ลักษณะมีจุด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  อ้าว เฉลยกันนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ ลักษณะที่เป็นลายแบบนี้คือเจ้าปลาดุกรัสเซียนะคะ ลายเขาจะแตกต่างเลยค่ะ รัสเซีย เห็นไหม นี่คือรัสเซีย แล้วก็หัวของเขานะคะ จะมีเป็นแหลม เป็นแหลมแบบนี้นะคะ นี่ ชี้แหลมแบบนี้ ดูง่ายๆค่ะ นี่คือเจ้าปลาดุกรัสเซีย อายุเขายังไม่เยอะค่ะ นี่ตัวเล็กอยู่ค่ะ เอามาให้เพื่อนๆดูให้ชัดเจนว่าปลาดุกรัสเซียดูยังไงว่าเป็นปลาดุกรัสเซีย ดูที่ลาย กับดูที่หัวแหลมๆแบบนี้ เห็นไหมแหลมๆ เนี่ยแหลมๆ ตรึง ส่วนนี้คือเจ้าปลาดุกอุยนานะคะ เจ้าปลาดุกอุยนา ตัวของเขาจะตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ลักษณะของอุยนาสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าอุยนาตัวที่ค่อนข้างจะโตใหญ่ยาวหน่อย เขาจะเป็นตัวผู้ค่ะ ส่วนตัวเมียเขาจะตัวเล็กหน่อยนะคะ ดูง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็สังเกตที่หัวของเขาค่ะ นี่ไง หัวจะเป็นแบบนี้ หัวจะเป็นมนๆแบบนี้หน่อยนึง แล้วก็จะมีจุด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  เห็นไหม เป็นแถว เป็นแถว นี่ อุ้ย จุดๆแบบนี้ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย บาท ถ้า ถ้าตัวเมียที่ไข่เต็มท้องก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อหนึ่งกิโล เห็นไหม แตกต่างกันเลย นี่ค่ะรัสเซีย แหลมแหลม นี่ ปุ๊บปุ๊บ นี่ ตัวนี้มนมน ไม่แหลม แล้วก็มีจุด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  จุดจุดเรียงกันเป็นแถวค่ะ เห็นไหม ง่ายๆเลยค่ะ นี่ไม่มีจุดนะคะ แต่เขามีลายกะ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  แล้วก็หัวแหลมๆ สำหรับวันนี้พานพันปลามาให้ความรู้แค่นี้นะ วันหลังจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย